กินไหม
เพลงหยังมาหัน
หึ
เพลงหยัง
เจ้าขุนทอง ติดลิขสิทธิ์เขาไปบูหาซื้อข้อมึงอะไร
แม่ ก็ต้องว่าหาดอก เดี๋ยว
ใช่ล่ะใช้เก้อำไปแท้
พูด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 
บ่เห็นเดี๋ยวบ่หันกูเรียกตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว สุดที่หยังนี่คือเป็นจังซี่
สุดบริสุทธิ์
เอาสุดบริสุทธิ์แบบไหน
มันฟิต
เมนของมัน
เกือบเอาของกูไปกิน
เกือบมันตำกันนะวังหัน
โอ้ยคนอย่างไหนมาอ้วนคักอ้วนแน่แต่ต่อไปจะกินข้าวกับหยังกินหยังมันคืออ้วนคักแท้
กินไหม
หาเว่ามึงกินไม่ซึ่งอ้วนทีเดียวนี่
เอ้าบ่อ้วนจังเลย
แต่
เอาเนี่ย
อ่า
จะตีแง่หัวจะสิรุด
ไฟ
กินแห้งมาเลยฮะ
ผัดอีนี่ผัดทั้งกินผัดทั้งจอย
อ้าวกูก็กินหลายใหม่เนาะอีฮา
ตีเอามาด้วย
ใส่เบิ้งกันน่ะคือได้ยินว่าไปเมืองนอกเมืองนอกมาสันดอก
ค่ะไปศึกษาทำนบประเภทนี้ประเภทนี้ค่ะ
ตี
ไปเมืองนอกไปต่างประเทศ
ไอ้ที่เครื่องบินไปเครื่องบินจะไม่เอียงละงางอยู่ยังสิติไฟ
อีหามึงจะบอกเรียกเครื่องบินคนหัวกูลูก
เป็นหยัง
ว่าหนึ่งตกนำโคงอยู่หมู่บ้านหมู่ก้อนหนึ่ง
เอามึงก็อยู่ในหันตีตัวกับว่าตายดอกตีไอ้อุ้งลุยดอกมึง
บ่อีหากูบ่ไปกูบ่ขี่ดอกเครื่องบินนั่น
เป็นจังไหนสัน
ขี่เรือขี่เรือ
เรียกกูกับบ่ขี่รถไฟกับบ่ขี่
ขี่หยังสนะ
ยาง
ไปใส่ประเทศไหนคือสิยางทัน
มันธรรมดากูยางมันพระกูแลน
ถ้าว่าพี่บ่าเนี่ยหัน
ว่ามันพี่บ้า
ยังสัตว์
ยาเบิดกิน
อย่าเบิดจังยัง
ไปประเทศไหนก็
ไปประเทศลาว
โอ้
ก็แม่นน่ะมัน
ไปศึกษาวัฒนธรรม
เดี๋ยว เพิ่นว่า